สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ มาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้นะครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวชมวัดกลางคลองวัฒนารามตำบลเจ้าเสด็จอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับโอ้โหชมวิววันนี้ก็คือสวยงามนะครับ เต็มไปด้วยปลานะครับเลซินนะครับ สวยงามมากเลยครับผมตามที่เราได้เดินดู แล้วก็บริเวณรอบๆของวัดนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ นี่เป็นพื้นนะครับผมเป็นพื้นของโบสถ์นะครับที่เทด้วย เลซินนะครับต่อพร้อมไปด้วยดอกดอกมงดอกไม้แล้วก็ปลานะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ก็วันนี้นะครับ เราก็จะเห็น คนที่จะมาเที่ยวชมนะครับเนาะมากราบไหว้ขอพรในช่วงเทศกาลหลังจากปีใหม่เป็นต้นมาก็คนก็จะมากราบไหว้ขอพรนะครับถ่ายรูป ดื่มดมชมวิวนะครับ ในบริเวณวัดแห่งนี้นะครับ ผมถือว่าเป็นวัดที่สวยงาม เช่นเดียวกันน่ามากราบไหว้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ